สวัสดีชาวโซเชียล หัวกลมชงกาแฟกันครับ เช้านี้เรากลับมาดริปกาแฟกันนะครับ โอเค ก็ต้มน้ำและรอน้ำเดือด เช้านี้เป็นกาแฟของมณีพฤกษ์นะครับ ของจังหวัดน่าน ใส่กาแฟลงไปเลย 1 2 3 ก็ประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวรอน้ำเดือด แล้วเรามาต้มกาแฟกันสักครู่ โอเค ปรุงกาแฟกันนะครับ ทิ้งไว้สัก 30 วินาทีครับ โอเค น้ำหนึ่งกันนะครับ โอเค ประมาณ 1 นาทีครับ แล้วเรามาดริป 2 กัน โอเค ได้เวลาน้ำ2นะครับ ครีมม่าสวยงามมาก โอเค น้ำ3นะครับ เรียบร้อย ปล่อยทิ้งไว้นะครับ 2 นาที โอเค น้ำ4กันนะครับ เรียบร้อยครับ มาทานกาแฟกันได้ หัวกลมชงกาแฟครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ หัวกลมชงกาแฟนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่ เก๊กนะครับ